ขอไกลหลังเด้อ
ไปแล้ว
นี่นะคะเนาะก็เป็นจำนวนเงินอ่าสองกราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ สาวสมหวังก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสมหวัง Channel โดยเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสมหวังก็เป็นบรรยากาศตอนแลงๆทุกคนเอ้ยอันนี้ก็ใกล้สิค่อยค่ำลงแลงแล้วล่ะอ่าก็อาจมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่ายามแลงๆก็เขาเจ้าก็สิมาแต่นาเมือเรือนเนาะทุกคนเนาะกำลังกลับเรือนกลับชานหั้นแหละทุกคนเอ้ยโดยเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวสมหวังก็อ่าได้รับภารกิจหรือว่าอ่าเป็นสะพานบุญก็ว่าได้เนาะก็คือมีอ่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะก็มีอยู่อ่าสามท่านหั้นแหละทุกคนเลยแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากออกชื่อออกนามก็คือเพิ่นได้โอนเงินมาอ่าช่วยร่วมกินทานเนาะทุกคนเนาะร่วมกินทานกับย่าของสาวสมหวังก็คือแม่ของพ่อวงนี่แหละทุกคนเอ้ยก็มีอยู่สามท่านทุกท่านเลยแต่เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะสาวสมหวังก็ได้อ่าสิได้เอาเงินไปมอบให้เพิ่นให้เพิ่นจัดการอ่าซื้อหั้นซื้อนี่ในการอ่าเฮ็ดหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะสาวสมหวังก็บ่แน่ใจว่ามันต้องซื้อหยังแหน่แต่ถามว่ามันก็ต้องใช้งบอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งทุกคนเลยเนาะนี่ก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งที่เพิ่นฝากมาเนาะสาวสมหวังก็สิได้เอาเงินนี้ไปมอบให้ทางเจ้าภาพเพิ่นได้อ่าจัดอ่าได้ได้แบบสิบอกจั่งใดเนาะพี่น้องก็ได้อ่าซื้อผักซื้อหญ้าหั้นแหละเนาะในการอ่าเฮ็ดบุญหั้นแหละทุกคนเอ้ยก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะที่อ่ามาร่วมกินทานนำเนาะอันนี้ก็สิเอาเงินนี่ก็ไปมอบให้เจ้าภาพเพิ่นก็คือเอื้อยของแม่พ่อสาวสมหวังหั้นแหละทุกคนเอ้ยเนาะซั้นก็เราก็สิบ่เว้าหลายเนาะก็สิไปเลยเพราะว่ามันก็อยากค่ำแล้วทุกคนเอ้ยทางมันก็อยากยากแหน่เนาะเพราะว่ามันมีห้วยกั้นอยู่หั้นนะทุกคนเด้อโดยเนาะพ่อแม่น้องตอนนี้สาวสมหวังก็อยู่เรือนอ่าย่าเนาะอยู่บ้านโคกปะหวายแหละหรือว่าเรือนของแม่ของพ่อวงหั้นแหละทุกคนเอ้ยก็ให้แม่กับพ่อสบายดี เอฟ ซี แหน่
เลยสบายด
สบายดีี
โดยเนาะทางพ่อกับแม่เพิ่นก็อยู่พี้เนาะ
แม่น
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทุกคนเอ้ยมื้อนี้ก็สิได้อันนั้นอยู่บ่หรือว่าอยู่พี้
อ่าว่าสินอนที่แหละ
นอนพี้อ่าก็คือมื้อนี้ทางอ่า สมหวังก็มีข่าวดีก็ว่าได้เนาะก็คือ
อืมมีข่าวร้ายแล้วก็ยังมีข่าวดีเนาะ
มี แม่นก็คือมี เอฟ ซี หั้นแหละหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาร่วมกินทานนำ
โดย โดย
ก็สาวสมหวังก็สิได้เอาไปมอบให้ป้าเพิ่น
โดย
ก็ต้องขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ภายในเรือนในงานนี่แหละแต่ว่า
อยู่ อยู่ในงานแต่ว่าอยู่นอกเนาะ
แม่นเพราะว่าทางนายทุนก็ยังสับสนกันอยู่
โดย
ภายในงานเพิ่นก็ยังขาดเงินก็ซื้อหั้นซื้อนี่ก็ยังอยู่เนาะยังขาดอยู่
แม่ซื้อบล็อกตอกแตกหลายอย่างเนาะบ่
แม่น
ใช้จ่ายหลายอย่าง
แม่แม่สาวสว่างอันเพิ่นเพิ่นเอาเงินให้เนาะเอาเงินให้ไปจ่ายตลาดหั้นนะทุกคนมาซื้อของใช้ภายในงานนะเงินสองล้านนะทุกคนไปจนค่ำ <laughs> สองล้านนี่ประมาณอันสามพันปลายเนาะ
แม่ไปเลือกหันนี่เนี่ย
ประมาณสามพันปลาย แม่นไปจนค่ำทุกคนเลยคันมีหลายกว่าหั้นนี่
แม่จะวางไปตลาดกับป้าเพิ่นเนาะหาก็มาวางหนึ่งนี่
คันมีหลายกว่าหั้นนี่ย้านชอดแจ้งอยู่เบิ่งนี่ <laughs> โดยเนาะทุกคนฉันก็เราก็สิเอาเงินนี้ไปให้ป้าเพิ่นเลยเนาะเพราะว่าถ้าให้มื้ออื่นนี่ก็ย้าน
อืม
ย้านบ่ทันซื้อหั้นซื้อนี่แหล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่ามื้อนี้ก็อยากค่ำแล้วก็แล้วแต่เพิ่นสิใช้จ่ายในงานนี่แหละทุกคนเอ้ย
โดย
ก็ให้เพิ่นจัดการซะเพราะว่าสาวสว่างก็มีหน้าที่เป็นสะพานอ่าสะพานบุญก็ว่าได้เนาะ
อืม
มาอ่ามอบเงินให้เพิ่นช่วยในงานนี่ทุกคนเลยซั้นก็ไปก่อนเด้อจ้า
บ่เว้าใหญ่บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะไปกันเลยอ่ะไป
<laughs> ขอไกลหลังเด้อนี่นะคะนั่งลงบ่สบายดีเด้อป้า
สบายดีเด้อโต
อืมอ่าสบายดีอีกเทื่อหนึง
ดีเด้อป้า
เออ
ที่แต่ละคนน่ะ
นึกไหม
นี่ก็เป็นเอื้อยของอัน
พอวง
อ่าของเอื้อยเนาะ
อ่ะขออนุญาตได้ไหม
เอื้อยผู้นี้ก็เป็นเอื้อยผู้ที่ใกล้พ่อวงนี่แหละ
ไม่วางปากคือยังไม่พ่อโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยกายพ่อ
ต่อมากับผู้นี้
พอเสียงดังอยู่
เต้ไม่น่ะพ่อถึงพ่อ
พอเสียงดังอยู่
ยังมา
อืม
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 ผู้นี้ผู้นี้เอื้อยผู้นี้ผู้นี้เอื้อยผู้นี้
<laughs>
พอพอวงเพิ่นเป็นลูก
พอพอวงเป็นลูกชายล่ะลูกหล่ะ
แม่น
ลูกหลา
ผู้ผู้อันเพิ่นอยู่เฮือนนี่เป็นเอื้อยของพ่อวงเนาะ
แม่น
อ่าผู้นี้แหละเป็นเอื้อยของผู้นี้
<laughs> ค่อนข้างสับสนว่ะทุกคนก็บ่อยากสับสนปานใดเนาะ
แม่น
โดยเนาะ
รังหน้าระดังเนาะนั่งเรียนพื้นลูกเรียนไหมตามไปลูก
อ่า
จั่งซั้นบ่เอาจั่งซั้นก็ได้
ก็บอกป้าแหละมื้อนี้
อืม
ให้เพิ่นย้ายพวกก็นั่งกันก่อน
เอ้าคนว่าอยากได้ลำเลียงเนาะ ก็ต้องลำเลียงให้เพิ่นเบิ่ง
โดยก็คือมื้อนี้นี่ทางอ่าเราก็มีอ่าได้ลงคลิปไปก็มีอ่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหั้นแหละ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาช่วยในงานเนาะก็เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งให้ช่วยในงานนี่แหละยกออกมาก็ใส่ถุงยางอย่างดีเนาะทุกคน
สงสัยเพิ่นเรียนเงินเก่าเนาะ
<laughs> ยันเงินเก่า
เออสงสัยเพิ่นเรียนเงินเก่า
เนาะก็เป็นจำนวนเงินอ่าสองพันปลายๆเนาะทุกคนเราก็สิได้
ผู้ผู้ละสามร้อยสี่ร้อยติ
แม่นก็สามสามสามสี่ท่านนี่แหละ ประมาณสามสี่ท่านเด้อป้าเด้อค่ะเนาะทุกคนเราก็ได้เฮ็ดภารกิจมอบเงินให้ป้าเพิ่นได้อ่าเอาไว้ใช้ได้จ่ายในงานนี่แหละเนาะเพราะว่า
โอ้ย
มันก็ต้องได้ใช้เงินหั้นแหละ
อืม
ซื้อสิ่งซื้อของเนาะ
อืม
แม่น
ซื้อกระเปาะกระเพบ่หรือว่าซื้อข้าวต้มขนมมาก็พอได้ซื้อเนาะพอได้ซื้อได้จ่ายซื้อกะเพบ่หรือว่าซื้อข้าวต้มขนมซื้อในตะเวนเนาะมาสู่
แขกในงานเนาะ
คนอืมแขกคนที่มาอ่า
ก็ได้ซื้อหลายๆอย่างแหละ
แม่
ก็ได้
แขกคน
มีอยู่ประมาณสี่ท่านนี่แหละเพิ่นได้ฝากมาร่วมกินทานนำแต่เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะแต่ว่าก็มีอยู่ประมาณมีอยู่อ่าสองท่านนี่แหละเพิ่นออกนามก็คืออ้ายนิคมก็คือ เอฟ ซี ทางพ่อวงนี่แหละ
บ่วงเนาะ
โดย แล้วก็มีอ้ายศักดิ์ชัย
เออ
นี่แหละก็มีสองท่านเนี่ยเพิ่นออกชื่อออกนามเนาะนอกนั้นก็เพิ่นบ่อยากประสงค์ออกนามก็เราก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะก็บ่เป็นหยังแต่สาวสวงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่ได้
โอ้ย
ฝากเงินมาช่วยงาน
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นช่วยการช่วยงานก็คือได้ช่วยเหลือหลายเนาะก็แล้วก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา
โดย
เพิ่นให้เฮามาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า
โดย สาธุ
คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง
ขออวยพรให้เพิ่นให้เพิ่นถือไส้เหลืองคือจันทร์เพ็ญสิบห้าค่ำเด้อพระเจ้าสามทานสี่ทานในวันนี้ ขออย่ามีวันมองเลยฝากในตัวเจ้าหังมีเพิ่นซาเจ็บก็ให้เจ้าซาได้เพิ่นซาไข้ก็ให้เจ้าซาร่ำซารวยรวยไปเรื่อยๆเป็นร่มโพล่มไทรให้นาพ่อแม่ผู้ยากจน
สาธุ
สาธุ
สาธุเนาะ
แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งสาวสมหวังและก็บ่าวบุญย่อเนาะที่เป็นสะพานบุญ
บาทโย
เออ เอาใจย่อที่เป็นสะพานบุญที่
โดยโดย
เออ
เป็นสะพานบุญมาที่ได้ให้ตู้ในวันนี้คือ
แม่น
โดย
แม่นถ้าบ่
ย่าของย่าของสาวสมหวังเนาะ
โดย
โดย
ต้องขอบใจหลายๆทำสิ่งใดก็ทำ YouTube ก็ขอให้แบบว่าอันนั้นใช่รุ่งเรืองแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะๆ
รุ่งเรืองเนาะ โดยสา
โดย สาธุ ต้องขอบอกขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะ
เออใช่
ที่มีจิตใจเมตตาช่วยเหลือ
แม่นอยู่ก็ดีใจหลายปลาบปลื้มที่สุด
จ้าที่เพิ่นเป็นสะพานบุญให้สาธุว่า
โดยเนาะทางสาวสว่างก็ได้มอบให้ป้าเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าหากว่าขาดเหลือหยังก็อ่าจกออกมาซื้อรถ <laughs> เนาะ
โดย
นี่
แม่น
ในที่ขาดเกินอิหยังก็คือมันก็เนาะช่วยเหลือได้หลาย
แม่น ได้หลายเติบเนาะ
แม่น
คือสิเป็นกระพงกาแฟกระต้มขนมก็นู่นนั่นนี่น้ำในนั่นแหละนะมันหลายๆอย่าง
แม่น โดย
มันก็ต้องได้
ที่
โดย
ซื้อเนาะ
เออก็ต้องการใช้จ่ายก็คือ
โอ้
ดีใจอะนะ
เอามา
โดย
ที่ซาบซึ้งซาบซึ้งในน้ำใจของเพิ่น
ก็พอได้ใช้จ่าย โดย
ทางสาวสว่างก็
บุญส่วนกุศลที่เพิ่นทำมานี่ก็ให้ได้มาเท่าไหร่ก็คืนเพิ่นไปร้อยเท่าพันเท่า
โดย
ทางสาวสว่างก็ได้อ่ามอบเงินให้ป้าเพิ่นโดยเนาะทางสาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าสิได้ให้ป้าเพิ่นก็ไปจัดการเวียกในงาน
แม่นมันก็เรียกหลายอย่างเนาะ
เนาะ แม่นสิให้เพิ่นมานั่งโอ้ลมในคลิปเพิ่นก็ย้านรบกวนเวลาเพิ่นเนาะทางสาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อโดยก็สิให้ก่าวคำว่าสบายด
โดย สบายีด
สบายดีี
โดยเนาะพ่อแม่น้องทางสาวสว่างก็ได้อ่านำเงินไปมอบให้ป้าเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ทางป้าเพิ่นก็น่าจะเฮ็ดเวียกอ่าในงานแหละทุกคนเลยเพราะว่าพรุ่งนี้หรือว่ามื้ออื่นก็สิได้อ่าเผาศพเนาะหรือว่าทางไทยเราก็จะเผาศพหั้นแหละทุกคนเลยเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากหลายแหละทุกคนเลยเพราะว่ามีแขกมาอ่าร่วมกินทานนี่หลาย มามอบมื้อนี้ก็ดีคือกันเพิ่นสิได้ซื้อเครื่องซื้อของไว้มื้ออื่น เพราะว่าถ้าให้มอบเงินให้มื้ออื่นนี่โอ้ยย้านมันบ่ทันหั้นนะทุกคนเนาะเพราะว่าเพื่อไปซื้อมานี่มันบ่ทันหั้นนะทุกคนเรามอบให้มื้อนี้ก็ถือว่าอ่าโอเคแล้วเนาะเพราะว่าอ่าแต่ละท่านที่เพิ่นโอนมานี่บางเทื่อก็เป็นตอนเช้าหรือว่าตอนแลงหั้นนะทุกคนเอ้ยสาวสวงก็เลยอ่ามาตอนแลงๆนี่แหละ เพราะว่าแต่ละท่านเพิ่นก็บ่ได้โอนพร้อมกันเนาะ โดยนะพ่อแม่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าสาวสวงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะโดยถ้าหากว่ามีโฆษณาก็อย่าลืมเบิ่งให้สาวสว่างนำเด้อสาวสว่างก็สิได้ขอตัวปิดคลิปก่อนเพราะว่าก็สิได้ไปช่วยงานเพิ่นจักเล็กจักน้อยแล้วทุกคนเลยมื้ออื่นก็สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าบ่มีคนนอนนำน้องอยู่เรือน โดยเนาะพ่อแม่น้องสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี